สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเปลี่ยนกระถางดินกันค่ะ มาเติมดินค่ะ มาเติมดินให้ต้นไม้เรา อันนี้เป็นต้นหม่อนนะคะ ปลูกไว้จะให้ร่มเงากันแสงแดดตรงหน้าต่างนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันจะอยู่ติดกับห้องนอนคนแก่ ห้องนอนแม่ แดดมันจะส่องประมาณครึ่งวันนะคะ แล้วก็มันร้อน เราก็เลยหาต้นไม้อะไรมากันให้ ก็เลยปลูกต้นหม่อน ปลูกได้สัก เจ็ดแปด เดือนแล้วค่ะ ตอนนี้ก็โตอยู่แค่นี้ค่ะ แล้วตอนนี้รู้สึกว่าเขาไม่โตแล้ว ใบเขาเหลือง เขียวต้นก็ไม่พุ่งแล้วค่ะ ชะงัก เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนดินกัน เติมดิน เติมดินเข้าไป เติมดินเติมปุ๋ยก็ใส่กากมะพร้าว ใส่เปลือกไข่ แล้วก็ใส่ปุ๋ย ใบไม้อะค่ะ ใบก้ามปูค่ะ ก็วันนี้ว่าง ก็ลองมาเปลี่ยนกัน ก็คนชอบต้นไม้นะคะ ก็จะรู้อย่างนี้ค่ะ จริงๆแล้วบางทีไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ เดินไปเดินมา เดินไปเดินมา ยกกระถาง จากตรงนี้ไปจัดตรงนู้น อีก สองสาม วันยกกลับมาไว้ที่เดิมอีกแล้วค่ะ อันนี้เราก็จะมาเปลี่ยน มาเปลี่ยนกระถางกัน ไม่ได้เปลี่ยนกระถางค่ะ โทษทีค่ะ เปลี่ยนดิน เติมดิน เปลี่ยนดินกัน ก็ <coughs> ตอนนี้ก็เมื่อเช้านี้ก็โดนบ่น พอบอกว่าจะเปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนดิน คนที่บ้านเราก็บ่นแล้ว บอกว่าจะเอาต้นไม้มาฆ่าอีกแล้ว ต้นไม้ก็กำลังงามเลย มันก็ไม่งามนะคะ มันจะงามได้ยังไงคะ ใบมันเหลืองหมดแล้วค่ะ เราดูอยู่ทุกวัน เรารดน้ำ เราอะไรเงี้ยทุกวัน เราก็เห็นว่ามัน มันชะงักแล้วค่ะ มันไม่โตแล้วค่ะ มันต้องเปลี่ยน ต้อง ต้องเปลี่ยนดินเติมปุ๋ย แล้วก็ดินเราใส่ไว้แค่ครึ่งกระถางเอง เพราะว่าตอนนั้นดินไม่มี ตอนที่เราปลูก อันนี้ก็เราก็ได้ดินมาแล้ว ได้ปุ๋ยมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเติมกัน จะดู อันนี้ก็จะต้องแซะๆเขาหน่อยนึงอะค่ะ ก็ดึงออกมาเลยค่ะ เพราะว่ารากเขาเริ่มออกเริ่มพันกันแล้วค่ะ มันก็จะติด ติดกันเป็นก้อนง่าย เดี๋ยวเราก็เติมดินเข้าไปข้างใน เติมดินข้างล่าง เติมเอากากมะพร้าวสับ กากมะพร้าวสับก็ไม่ได้แช่น้ำนะคะ เอาแบบที่สดๆเลยอะค่ะ ที่ยังไม่ได้แช่น้ำอะค่ะ ที่แห้งๆนี่แหละค่ะ เอามาลอง เอามาลองก้น เอามาลองก้นไว้เพื่อให้น้ำระบาย กระถาง เพราะว่ากระถางรูเล็กมากเลยค่ะ กระถางทำมาแค่รูเดียว น้ำเขาขังข้างในอะค่ะ แล้วก็ดินมันแฉะๆ ก็เลยเอา มะพร้าวสับ รองข้างล่างค่ะ แล้วก็เราก็จะใส่ ปุ๋ยใส่ใบก้ามปูเข้าไป เอาใบก้ามปูใส่เข้าไป แล้วก็เดี๋ยวเอาของเขาอะค่ะ เติมยก ยก ยกใส่ลงไปเลย อันนี้ก็เป็นใบก้ามปูนะคะ ก็ เป็นมีอยู่ต้นหนึ่งหน้าบ้าน เราก็จะเก็บทุกปี นี่ก็เป็นใบก้ามปูค่ะ ใบก้ามปู ใบฉำฉา อย่างเดียวกันนะคะ อย่างเดียวกัน ก็เก็บไว้ทุกปี ปีหนึ่ง ปีหนึ่งก็ได้สองสามถุงปุ๋ย สี่ถุงปุ๋ย เพราะว่าพื้นเขาไม่ พื้นหน้าบ้านไม่เรียบอะค่ะ มันมีหญ้ามั่งมีอะไรมั่ง เราก็ขูดได้ไม่ถนัดนัก ก็ พอได้ค่ะ แต่ก็พอได้พอมี ก็รอ กว่าเขาจะเปื่อย ก็ประมาณปีนึงอะค่ะ ส่วนมากก็เป็นของปีที่แล้ว ปีที่แล้วที่ ได้หนึ่งปี พอเราเก็บของใหม่ เราก็ยกของเก่าออกมาใช้ เราก็ยกของเก่าออกมาใช้ อันนี้ก็จะเริ่มป่น เริ่ม เริ่มเขาก็จะยุ่ย ก็คือไม่ได้ผสมดินเลยนะคะ เป็นใบก้ามปูอย่างเดียวเลยค่ะ ก็อากาศจริงๆแล้วก็ประมาณสองโมงนะคะเนี่ย สองโมง สามโมง แต่อากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไข่ไก่เปลือกค่ะ เปลือกไข่ไก่ที่เราทำกับข้าว แล้วก็เก็บใส่ถุงใส่ถุงไว้ จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะต้องตำนะคะ ตำให้ละเอียดเลย พอดีเราก็ไม่มีครกก็เลยไม่ได้ตำ ก็ขยำขยำขยำบี้บี้เอา จริงๆถ้าจะให้ ได้ดีจริงๆค่ะ ตำ ถ้าเรามีครกใหญ่ๆเนาะ ครกเหมือนครกที่เขาตำขนมจีน ครกสมัยโบราณนะก็ดี อันนี้เราก็ไม่มีครกก็เอามือบี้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 เอา ก็ค่อยๆซึมไปละลายไป แล้วก็เอาใบก้ามปูโรย ก็ลองดูค่ะ ลองดูว่าเขาจะงามไหมอะไรเงี้ยค่ะ แต่คิดว่ามันก็คงดีกว่าเก่าอะค่ะ ดีกว่าที่ไม่เราไม่ได้ใส่อะไรเลย เพราะอย่างน้อยใบก้ามปูเราก็ไม่ได้ผสมดินนะคะ เป็นใบก้ามปู ใบก้ามปูก็เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยค่ะ เวลาเขายุบมา เราใส่ไว้เก็บถุงปุ๋ยนึงเนี่ยค่ะ เขายุบมาก็เหลือครึ่งนึงนะคะ เหลือประมาณครึ่งนึงเนี่ยเราก็เก็บไว้เต็ม ตอนที่เป็นใบแห้งๆก็เก็บไว้เต็ม พอเขาเปื่อยเขาผุเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะยุบเหลือประมาณครึ่งนึง เกินครึ่งหน่อยๆ ก็เป็นปุ๋ยอย่างดี อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเวลาเราเปลี่ยนแล้วก็จะต้องลองดูค่ะว่ามันใช้ได้ไหม แต่ก็คิดว่าน่าจะได้นะคะ อันนี้จะเป็นหม่อน หม่อน หม่อนอันนี้จะเป็นหม่อน หม่อนใบ หม่อนเลี้ยงไหมอะค่ะ ที่เขาใช้เลี้ยงไหม ใบเขาจะเยอะต้นเขาจะใหญ่ ลูกเขาก็จะไม่ค่อยมีอะค่ะ เขาจะมีแต่ใบ ก็ปลูกแล้วค่ะ จริงๆแล้วปลูกได้ทุก ทุกกระถางเลยนะคะ เราก็เพิ่งรู้ว่า เอ๊ะ ทำไมมันมีแต่ใบ ก็เลยมาลองดูในเน็ตดูเลย อ๋อ เราก็เลยรู้ว่ามันมีสองพัน ก็คือว่าพันธุ์ที่ใช้กินลูกแล้วก็ใช้เลี้ยงไหม เราก็เลยดูว่า อ๋อ ที่เรามาปลูกเนี่ย มันเป็น มันเป็นพันธุ์ที่ใช้เลี้ยงไหม มันก็เลยมีแต่ใบ มันก็จะไม่ให้ลูก ตอนนี้เราก็ไหนๆเราปลูกแล้วเนาะ เราก็อยากได้ลูกเอาไว้กินด้วย ก็เลย อันนี้ของน้อง อันนี้เรา เรา เราตัดกิ่งแล้วก็เอามาเสียบกับดิน ก็คือการชำ เอามาเอามาชำธรรมดาค่ะ จริงๆเขาก็ติดง่ายนะคะ แต่ถามว่าอัตราการรอด ก็ถ้าเรามาชำสักสิบกิ่งอย่างเงี้ย เราก็คงจะรอดสักประมาณสามกิ่ง สี่กิ่งอย่างเงี้ยค่ะ เพราะที่มาชำนี่เราก็ชำหลายกิ่งอยู่ค่ะ ชำเป็นสิบสิบกิ่งนะคะ มันก็ติด ติดมั่งไม่ติดมั่ง แต่ถ้าเกิดจะให้ดีก็ตอนนะคะ เอาขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวที่เป็น เป็น เป็นขุยมะพร้าวเลยค่ะ ล้วนๆเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่ถุงเล็กๆ ใส่ถุงเล็กๆ แล้วเราก็เอาไปแช่น้ำ เจาะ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 หน่อยให้น้ำ ให้น้ำมันซึมได้ค่ะ ให้น้ำมันซึมเข้าไปได้ เจาะเป็นรูๆเล็กๆเล็กๆเงี้ยก็ไปแช่น้ำ สักสองสามคืน จน จนขุยมะพร้าวค่ะ มัน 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 มันอมน้ำแล้ว แล้วเราก็มาตอน ก็คือตอนกรีดธรรมดาเลยค่ะ ขูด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  ถ้ามีน้ำยาเร่งรากอะไรเงี้ยเราก็ป้ายหน่อย ป้าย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  แล้วก็เอาถุงมัดเลยค่ะ แค่นั้นนะคะ ติดง่ายค่ะ อย่างนั้นพอรากออกแล้วเรามาลงดินนะคะ มันจะติดทุกต้น ติดทุกกิ่ง ก็คือไม่ ไม่เสียอารมณ์ ไม่อะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดแบบเราปัก ปักเลย ปักกระดินเลยนะคะ ก็ ก็ลุ้นกันนะคะ แต่ถ้าเรามาชำน้ำ ชำน้ำก็เวลาชำน้ำก็ ก็โอเคนะคะ เอามาปักใส่ขวดชำน้ำแช่ใส่น้ำไว้ เราก็เปลี่ยนน้ำบ่อยๆ เพราะว่าน้ำเขาจะเน่าเปลี่ยนไหน พอรากเขาออกเราก็เอามาลงได้ มันก็จะดีกว่าที่เอามาปักดินเฉยๆ แต่อย่างเงี้ยเราตัดมา เราก็ทำตัดเป็นกิ่งเล็กๆๆๆๆๆ ประมาณสักสองคืบอะค่ะ ครึ่งศอกเงี้ยค่ะ ก็มาเสียบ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 ไว้ ก็อันไหนติดออกใบ เราก็เอาเราก็รดน้ำไปก็คือไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ ไม่ได้ ก็ปักเป็นยี่สิบกิ่งเหมือนกันนะคะ มันก็แต่มันก็ติดมันก็แตกแตกใบอะไรเงี้ยมันก็แตกใบได้ ก็เหลือเราก็มาปลูกตอนแรกปลูกไว้ ประมาณห้าหกกระถาง ก็เลยต้องมาเอาออก แล้วก็ไปเจอไปเจอหม่อน พันลูกเนี่ยของป้าข้างบ้านของยายข้างบ้านเขาอีกคนนึงเขาปลูกไว้เยอะมากค่ะเพราะแกก็เก็บขาย ถุงละยี่สิบบาทยี่สิบบาทแบบเยอะมาก ก็แกก็บอกว่าเนี่ยตัดเอาไปเลย แกต้องตัดกิ่งแต่งกิ่งอยู่แล้ว แก เราก็เลยตัดก็เอามาปักเหมือนกัน ปักกับดินธรรมดาเนี่ยค่ะ ตัดเฉียงเฉียงหน่อยเอาปูน เอาปูนแดงค่ะ เอาปูนแดงป้ายกันเชื้อรา เอาปูนแดงป้ายเสร็จแล้วก็มาก็มาปัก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 ไว้ ก็ก็หลายกิ่งอะค่ะ เป็นสิบกิ่งเหมือนกัน ก็กิ่งนึงมัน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 ทอนได้หลายชิ้นนะคะ เราก็ตัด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 มา แล้วก็นั่นแหละค่ะ ก็มาเสียบเสียบเสียบเอา ก็อันไหนรอดเราก็พอเราก็เอามาปักรวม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 กันไว้อะค่ะ พอ พอใบออกดี แต่เวลาใบออกดีๆเนี่ยเหมือนเราเห็นเขาแตกแล้วเนี่ยนะคะ เราอย่าเพิ่งไปขยับอะไรเขานะคะ รากถึงใบเขาออกเขาแตกตา แตกใบขนาดใบแบบเป็นคืบแล้วนะคะ ก้านใหม่ออกมาเป็นคืบแล้วนะคะ ก็ รากอะค่ะ รากเขายังไม่วิ่งดีเลยค่ะ รากเขายังออกเล็กๆ รากเขายังไม่เยอะ พอถ้าเกิดรากเขายังไม่เยอะเนี่ย เวลาเราเอามาลงดินลงกระถางเนี่ยค่ะ ส่วนมากไม่ค่อยรอดอะค่ะ เพราะว่าเราก็ลองมามาหลายมาหลายครั้งแล้วนะคะ ก็เลยรอให้แบบนานหน่อย ให้แบบรากเขาออกดีๆค่ะ ถ้ารากเขาออกดีๆนะคะ เวลาเรา เราเอาเขาขึ้นมาเนี่ย ดินมันจะเกาะเป็นก้อนเลยค่ะ เป็นก้อน ไอ้อย่างนั้นนะคะ รับรองรอดค่ะ ไม่ตาย ก็เอาแบบนั้นแหละค่ะ ก็จะอาศัยเวลาสักหน่อยนึง ก็คือให้เขาโต ให้เขาแบบออกรากดีๆ แล้วเราก็เอามาลง เราก็คือไม่ได้หวังผลอะไรมากมาย ก็ลืมๆอะค่ะ ปัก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 ไว้ แล้วก็รดน้ำรดน้ำ ก็ดู ดูสภาพดูอาการแล้วว่า โอ้ ตอนเนี้ยน่าจะรอดแล้ว เราก็ลอง มันมีหลายต้นนะคะ เราก็เลยลองมาสักกิ่งหนึ่ง อ๋อ พอเราดึงออกมาเนี่ย เราจะรู้แล้วว่า อ๋อ รากเยอะ อย่างเงี้ยรอด อันเนี้ยรากน้อยก็เอา เอาไว้ก่อน อาจจะเสียไปสักต้นหนึ่ง เราก็มาปักไว้ค่ะ เราย้ายมาก็มาปัก แต่เพียงแต่ว่าเขาจะรอดหรือไม่รอด แต่จากที่ทำมาเนี่ยนะคะ ถ้ารากน้อยๆเนี่ยไม่รอด แต่ถ้ารากเยอะๆเนี่ยค่ะ แตกดีๆเนี่ยค่ะ ยังไงก็รอด อันนี้ อันนี้นี่แฟนเขาก็บ่นว่าเดี๋ยวจะเอาต้นไม้มาฆ่าอีกแล้ว กำลังงามๆ กำลังอะไรเงี้ยก็ ย้ายอีกแล้ว เขากลัวแบบรากกระเทือนราก มันช้ำอะไรเงี้ยค่ะ แต่คิดว่าไม่เป็นอะไรนะคะ แต่ไม่เปลี่ยนก็คงไม่ไหวเพราะว่า ใบมันเหลืองค่ะ มันไม่ได้แร่ธาตุไม่ได้อะไรแล้ว อันนี้ก็ลองดูกันไป เดี๋ยวถ้าเกิดพอเราเปลี่ยนรอบนี้ถ้าไม่ดีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาออกก็เรามี เรา เรายังมีที่เราปักปักไว้อีกหลายต้น ที่เป็นชุดของรุ่นนี้นะคะ เขาก็อันนั้นรากเขาเยอะแล้วค่ะ เราก็เริ่มเอาไปปลูกทยอยข้างๆบ้าน ตรงหน้าบ้านอะไรมั่งค่ะ เพราะว่ามันสามารถตัดได้ แล้วก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเราก็เริ่มเอาลงแล้วค่ะ เดี๋ยววันหลังจะถ่ายมาให้ดู เริ่มเอาลงแล้วก็คือเป็นพวกต้นไม้ ต้นดอกไม้ที่ไม่ค่อยมีประโยชน์อย่างก็ต้นเทียนทองอะไรเงี้ย มัน มันก็สวยนะคะ ถามว่ามีประโยชน์ไหม เขาก็มี เขาก็ให้ร่มเงา แต่ว่ามันกินไม่ได้อะค่ะ ก็เลยเลือกปลูกต้นไม้ที่มันให้ร่มด้วย กินได้ด้วย ตอนนี้ ต้นไม้แถวๆบ้านนี่ ตอนแรกก็อย่างกับ พวกต้นโกศลอะไรเงี้ยค่ะ ใบเขาจะสวยๆ แต่ก่อนบ้านเราก็มีเยอะนะคะ มี แล้วว่าตอนหลังนี่ก็ พอตายไปมั่งอะไรมั่ง มันเหมือนกับว่าข้างล่างมันมีปลวกอะค่ะ กินราก ก็พอตายไปแล้วเราก็ไม่ได้ปลูกใหม่ ก็เลยคิดว่าอะไรไม้ที่เราจะเอามาปลูกใหม่ ควรเป็นแบบ ที่มันกินผลได้อะค่ะ มีผลผลิตลด คือรดน้ำทุก รดน้ำไปแล้วมันได้กินอะ ตอนนี้ก็เริ่ม อย่างกับปกติจะเป็นคนชอบปลูกพวกไม้ประดับอะค่ะเยอะ มาตอนหลังๆนี้ก็เริ่มไม่ขยายพันธุ์แล้วค่ะ เริ่มไม่ขยายก็คือเอาไว้แค่ กระถางละต้น กระถางละต้นเพียงแค่ว่าไม้ที่เราเลี้ยงมาเก็บไว้ เป็นแม่พันธุ์ ก็เก็บไว้ แล้วก็ไม่ขยาย เพราะว่า จริงๆมันก็สวย แต่ว่า ตอนนี้เริ่มมาปลูกไม้ที่มันกินได้แล้วค่ะ อะไรที่มันกินได้อะไรเงี้ย ก็จะมาปลูกแบบนั้น มันมีความรู้สึก แต่เราก็ยังปลูกอย่างอย่างกับกล้วยไม้เนี่ย เราก็ยังไม่ได้ทิ้ง อย่างกับไม้ประดับบางอย่าง ก็ยังพอมีอยู่ที่เคยปลูกก็เอาไว้อย่างละต้นทุกที พองามๆแล้วเราก็จะมาขยาย ขยาย เป็นสามต้น สี่ต้น ห้าต้น อ่ะ ใครมาก็แจก ใครนั่นมาก็อ่ะ ใครชอบก็เอาไป คนที่ไหนชอบต้นไม้ เออ นี่สวยน่าอะไรเงี้ย เพื่อนฝูงมา ก็แจกกันไป แบ่งๆกันไปอะไรเงี้ย มา มาตอนหลังๆก็เลย อืม เริ่มคิดละ ปลูกของกินดีกว่า ตอนนี้เราก็จะมา มา เริ่มปลูกมะนาว เริ่มปลูกของกินน้อยนา ขนุนมะม่วง ตอนนี้ก็อย่างก็ต้นมอนเนี่ย เพราะว่าโหเห็นของยาย เวลาเขาออกลูกนะก็แบบเป็นพวง เยอะมาก ก็เลยเออมันก็กินได้เนาะ ก็กินได้ ก็เนี่ยก็ปลูกไปตอนนี้ก็จะเริ่มละ ตอนนี้เราก็จะเอาเทียนทองข้างๆบ้านออกเดี๋ยวก็จะปงลงหม่อนแต่ลงแล้วค่ะลงแล้วฝั่งนู้นลงต้นเนี่ยลงพร้อมพร้อมแบบนี้แหละค่ะเขาก็เริ่มใหญ่แต่ยังไม่ยังไม่แต่ยังไม่โตมากแล้วก็ต้นเทียนทองเราก็ยังไม่ได้ตัดออกมากเพียงแต่ว่า เราก็แบ่งๆให้ลิกิ่งเขาออกไปเรื่อยๆค่ะ เพราะหม่อนเขาก็ต้องการแสง แล้วก็ไม้ประดับ ไม้ประดับ ที่มีค่ะ ก็ไม่หามาปลูกแล้ว ก็จะปลูกเป็นอย่างอื่นแทนปลูกเป็นของกินของอะไรเงี้ยไป มันเวลามันรดน้ำมันได้กินมันก็มันก็ได้ประโยชน์นะคะ อันนี้เราก็เปลี่ยนมาได้สามกระถางสี่กระถางแล้วค่ะเนี่ย อากาศก็ร้อนนะคะเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ร้อนเริ่มร้อนแล้ว ก็อยู่บ้านก็อย่างเงี้ยค่ะแต่ก่อน ไม่ได้อยู่บ้านก็ไม่ค่อยมีเวลาพออยู่บ้านก็ ขนาดสมัยก่อนไม่ได้ไม่ได้อยู่บ้านนะคะก็ย้ายค่ะไม่มีเรื่องอะไรค่ะย้ายกระถางย้ายไปไว้มุมนั้นมุมนี้จัดมุมใหม่เหมือนจัดจัดไปจัดมา จัดไปก็ เป็นคนชอบนะคะชอบจัดแต่ มันออกมามันก็ไม่ค่อยสวยสงสัยแบบ คงไม่มีหัวด้านศิลปะ มีความคิดอย่างนั้นนะจน จนแบบเวลา แฟนเขาบอกว่าอย่าขยับนะต้นมงต้นไม้เวลาหน้าฝนอย่างเงี้ยค่ะกล้วยไม้เขาก็จะเริ่ม เริ่มเริ่มเขียวเริ่มออกรากแทงรากเริ่มออกดอกออกช่อ เราก็จะเริ่มแล้วค่ะหาปุ๋ยหาโน่นหานี่มาใส่ แฟนก็ก็จะก็บอกว่าอย่าไปมองมันมากอย่าไปยุ่งปล่อยปล่อยลืมลืม เนี่ยเราก็จะประคบประหงมพอเราประคบประหงมแล้วปุ๊บ มันไม่ได้ดีอะค่ะ เคยเผลอ เราก็ก็คือก็ตอนเลี้ยงกล้วยไม้ก็รู้นะคะว่า เขาไม่ให้ใส่ เขาไม่ให้ใส่ปุ๋ยเม็ดสีฟ้าๆค่ะเขาให้ใส่ปุ๋ยกล้วยไม้ เราก็ใส่มาตลอดก็ใส่ปุ๋ยกล้วยไม้นั่นแหละแล้ว นึกไงไม่รู้มีอยู่วันหนึ่งอะคือ หน้าฝนเนี่ยค่ะกำลังงามเลยค่ะเราก็เติมเลยค่ะเอาปุ๋ยเม็ดสีฟ้า ใส่ไปเราก็คิดว่าใส่นะนิดเดียวนะคะเม็ดสองเม็ดเราคิดว่าโอ้คงไม่เป็นอะไรก็คงไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าไม่เป็นอะไรเพราะเราก็ไม่รู้เนาะเขาไม่ให้ใส่ แล้วเราก็ไม่เคยใส่แต่พอเราพอเราลองมาใส่ดูก็คือแบบปุ๋ยปุ๋ยกล้วยไม้เขาหมดอะค่ะมันมีแต่ปุ๋ย ปุ๋ยแบบสิบห้าสิบห้าอย่างเงี้ยค่ะไอ้เม็ดสีฟ้าๆค่ะเราก็เลย ลองใส่ไปใส่ไม่เยอะนะคะเม็ดสองเม็ดก็คือแบบโรยๆไปอะไรเงี้ย อืม เจ็ดวันค่ะ เจ็ดวันรู้ผลเลย ต้นไม้เริ่มเหลืองเหลืองใบเริ่มเหลือง เอ้า ก็มาสังเกตรดน้ำทุกวัน เอ้ย ทำไมต้นไม้ใบมันเหลือง มัน มัน มันเหลือง มันเหลืองเงี้ย โอ้โห เจ็ดวันค่ะ เอาไม่ทันแล้ว เอาไม่ทันแล้ว คือกว่าจะรู้ตัวเนี่ย เรา เราช่วยเหลือเขาไม่ได้แล้ว ตายหมดค่ะ รองเท้านาลี เขาแกะ เอ่อ เข็มแสด แล้วก็ที่เป็นปากนกแก้วค่ะ เหมือนออกมาเป็นงวงๆ เป็นรูปเหมือนนกแก้ว ไอยเลศ คือ คือจบ คือตอนนั้นมีความรู้สึกแบบ เครียดมากเลยนะคะ เครียดมากแล้วมีความรู้สึกแบบ อุ๊ย แล้วกล้วยไม้ป่า ที่เรามีปลูกอะ สมัยก่อนคือเราสะสมมาเป็นแบบสิบปี เริ่ม ปลูกมาตั้งแต่แบบสิบปี ซึ่งสมัยก่อนน่ะ เขายังไม่ได้เป็นไม้ห่วงห้าม ก็จะมีคนมาขายที่ตลาดนัด เขาก็จะมาขายที่ตลาดนัด เราก็เจอทีไรเราก็จะซื้อมา ซื้อมา ซื้อมา ซื้อมาสะสมมาเรื่อยๆ แล้ว เลี้ยงกว่าเขาจะงามจากเป็นกิ่งๆ กว่าเขาจะงาม กว่าเขาจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันนานอะ เป็นสิบปี อย่างก็เราเลี้ยง กะเลกะล่อนอย่างเงี้ยค่ะ กล้วยไม้อื่นๆก็ห้าหกปีก็เริ่มออกดอกกะเลกะล่อนนี่สิบปีขึ้นนะคะ ที่บ้าน ที่คนอื่นเลี้ยงอะเราไม่รู้ยังไง แต่ที่บ้านที่เราได้มากะเล กะเลกะล่อนนะคะ ปากเป็ด เพิ่งออกดอกเมื่อได้สักสองปี เราว่าอายุประมาณประมาณสิบห้าปี คือสิบปีแน่นอน รอเขามาตั้งนาน คือต้นเขาก็งามนะคะ ก็ยังสงสัยว่ากล้วยไม้อันเนี้ย คือเราไม่รู้ตอน ตอนที่เราซื้อมาก็คือซื้อ ก็ซื้อ ซื้อ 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 ก็คือซื้อมา ไม่ได้สนใจว่า ชื่ออะไร กล้วยไม้นี้ชื่ออะไร อันนั้นชื่ออะไร นี่ชื่ออะไร ก็ไม่ได้สนใจ เพียงแต่ว่าซื้อมาเราก็มาปลูกมาดูแล ก็มีถามน้องอยู่คนนึง เขาก็พอรู้เรื่องกล้วยไม้ เขาก็จะบอกชื่อ พอเขาบอกชื่อมา เราก็จำไม่ได้ เราก็ลืม เขาจะบอกว่า อันเนี้ยชอบดินแบบนี้ ชอบ ใส่แบบนี้ เอากระถางนะพี่ เอากระถาง เอาถ่านทุบกระถาง กระถางแตกๆ พวกอิฐแตกๆ แล้วก็ใส่ กับเม็ดโฟม เม็ดโฟม อะไรเงี้ย พี่ผสมไปใส่ มะพร้าวสับ ผสมลงไปพี่ รองเท้านาลีอ่ะ มันต้องอย่างนี้ อ่ะ เขาก็บอกสูตรเรามา งามค่ะ พอเอาปุ๋ยใส่ไป จบ ใหม่ๆไม่รู้ตัวนะคะ พอเข้าวันเจ็ดอะ วันหก วันเจ็ดเราจะเห็นแล้วค่ะ ใบเขาเริ่มเหลือง เหลือง เหลือง แล้วก็ก็ไม่ฟื้นเลยนะคะ เราก็พยายามเอาน้ำฉีด น้ำล้าง เหมือนแบบให้ ให้ความเข้มข้นของปุ๋ยเขาลดลงอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้ค่ะ ส่วนมากตายไม่รอด ก็จะรอดเฉพาะเป็นพวกกล้วยไม้ตระกูลหวาย กล้วยไม้บ้าน กล้วยไม้ที่เลี้ยงที่เราซื้อได้ทั่วๆไปค่ะ พวกเนี้ยทนไม่ตาย แต่ว่าเป็นกล้วยไม้ป่า ตาย ตาย ตายเกือบหมดอะค่ะ ตอนนี้ก็ยังเหลือแค่กะเลกะล่อน เหลือเข็มแสด เขาแกะที่รอดอยู่นิดๆหน่อยๆ อยู่สามต้น จากที่แบบว่าเขาแกะนี่เป็นป่าเลยนะคะ แบบเป็นยี่สิบกอค่ะ แต่ก่อนกำลังออกดอกสวยมาก ก็เลยหมด หมด หมด ไม่หมดกำลังใจ หมดแบบ อื้อหือ แล้วมันก็แค้นนะคะ แค้นตัวเอง กว่าจะทำใจได้นี่นาน คือทุกครั้งที่เห็นกล้วยไม้เราจะมีความรู้สึกแบบ โอ๊ย แบบ ต้องทำใจค่ะ ทำใจไม่งั้นเรา มันทำใจไม่ได้ มันมีความรู้สึกแบบเสียดายอ่ะ แล้วพอมาสมัยนี้แล้วก็หาซื้อยากนะคะ กล้วยไม้ป่า มันเหมือนกับว่าเขาจับผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีใครมาขาย ก็ไม่มีใครมาขาย แล้วก็มันก็ไม่ค่อยมี ก็เอาที่เหลือรอดอะค่ะ ทุกวันนี้ก็เหลือรอด รอดไม่ ไม่กี่อย่าง แล้วแบบอย่างไอ ไอยเลศอย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่ซื้อมาเขาก็จะมีสองกิ่งพันกัน เราก็มาปลูกรวมกันพันกันก็ออกดอก ก็สวยนะคะ ด้วยความที่แบบว่าเรางกเราอยากได้หลายกอ เราก็ไปจับเขาแยกออกมา โดยที่แบบว่าเราอาจ เราไม่มีความรู้ เราไม่มีฝีมือในการแยกค่ะ สรุป แยกมาแล้วแทนที่มันก็ยังไม่ได้ตายเที่ยวเดียวนะคะ มันก็ไม่ค่อยงามยุบไปเรื่อยๆ ยุบไปเรื่อยๆ ก็สรุปไม่ได้ดีแล้วก็ตายไป แล้วตอนนี้ไอยเลศเราก็สูญพันธุ์ไปแล้ว ก็ยังตั้งแต่นั้นก็ยังไม่เคยได้ ไม่เคยได้หามาปลูกใหม่ มันหมดกำลังใจค่ะ